สิปีที่ผ่านมามีความขยั้งมาตลอดนะครับตลอดและไม่เคยแก้ไขปัญหาได้เพราะนั้นการแก้ปัญหาถ้าจะย้อนกลับมาให้มันแก้ได้สิปีนะใครก็ตามที่อยู่ในเหตุการณ์นี้กลับมาสู้กับบุคคลธรรมถ้าว่าไม่เป็นธรรมไม่ถูกตองกลับมาที่ครับแต่ไม่ใช่ไปต่อสู้กันอยู่ข้างนอกอยู่แบบนี้บ้านเมืองก็เสียหายแล้วผมถามท่านยังนับถือคนเหล่านี้อีกหรือผมไปแต่ผมอายเขานะผมอายเขานะที่มีคนระดับ ใครก็แล้วแต่ที่หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ปะจานประเทศตัวเองอยู่แบบนี้นกักการเมืองท่านยอมรับหรือไอ้เรื่องแบบเนี้ยท่านก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไงนะผมไม่บอกว่าผิดหรือถูกนะที่ผมพูดจำคำขงผมพูดด้วยกลับมาพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองสิครับอย่ามาอ้างนี่อ้างโน่นฝ่ายการเมืองไม่ต้องมาระแวงผมะนะผมรู้อะเมื่อกับเขียนทุกวันนะผมอยากจะอยู่น้ำหน้าอยากอยู่นนยต่อแต่ถ้าไม่สงบเรียบร้อยผมก็ต้องอยู่เอางี้ไหม ผู้ใ้รู้เรื่องสักทีอยู่ที่ท่านนั่นแหละถ้าไม่เลิกกันก็อยู่อย่างเนี้เปิดประเทศก็ปิดกันไปไม่ท้าทายเหรอแล้วเอาประชาชนมาแล้วแกนนำโดนก่อนไอ้คนพูดมากๆกอะโดนก่อนหมดอะผมมีอำนาจของผมอยู่เรียกมาอบรมเรียกมาพอเรียกมาบอกอะไรบอกแลวปรบทันกติพิดทางไม่ต้องเรียกติดคุกไปเลยแล้วกันง่ายดีหรือไง เรียกมาบอกอะไรปรับนักติแล้วเมื่อสิทธิพิชนแล้วจะปล่อยเป็นพ่อหรือไงะผมโมโหเรื่องนี้ขอเถอะครับอย่าวาท่านลงมาเลยนะพวกผมยอมไม่ได้อยู่แล้วนะแต่วิธีการของเราก็สนับสนุนโครงการแมร่บุรีมาค้าเจ้ากฎหมายเท่าที่จำเป็นเดี๋ยวท่านกับพระราชาภัยโทษอยู่แล้วนี่โทษหลายคนนี้โทษมาแล้ววันนี้เอาใหม่อีกไอ้พวกนี้ไม่เคยมีความกาตันอูเนี่ยไอ้คนพวกนี้ มันไม่ตายดีหรอกผมบอกให้สร้างความตี่นเชืใจกับเขาสร้างประวัติศาสตร์ให้เขาอย่ากโกรธผมผมเป็นคนแบบนี้ถ้าผมไม่เป็นแบบนี้ผมปฏิวัติไปได้